ชานเกมเมอร์ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ขึ้นบ้านต้นไม้ โอ้โห ขึ้นต้นไม้
มันจะบ้าเหรอไอคนสร้างเกม มันจะบ้าเหรอ
อุ้ยทางลื่นก็ว่ายากแล้วนะโอ้ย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 เอาเลยฮะ
เอ้ย เอ้ย เออ
ไปเลยฮะทำเลยฮะโอ้ยโอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลแล้วโอ้ยอือโอ้ย
เดี๋ยวมีไปเอง เราเกิดมาเราเป็นอย่างนี้หรือเราตายอย่างเงี้ย
อือโอเคเฮ้ยเอ้ยโอ้ยตกน้ำเอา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 ตกน้ำตกอุ้ยเอาอยู่ในน้ำได้ด้วย เอาว่ายน้ำอีกว่ายน้ำอีกเดินก็ลำบากก็จะให้กูว่ายน้ำอีกโอ้ยเฮ้ยเอาเอาได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยเออมาในน้ำก็ได้วะมาในน้ำก็ได้เออ
โอ้ย
เออเออ
จะให้มาปีนต้นไม้อีกเหรอเป็นบ้าเหรอ
คืออะไร อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันใช้มือจับได้ปะ จับไม่ได้วะ จับไม่ได้วะอึ๊บเฮ้ย
โอ้ยใช้เท้าใช้เท้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้เท้าใช้เท้าใช้เท้าเด็ก เอ้ยเอ้ยมาดีอะมาดีเอ้ยจับนี่นี่นี่มาดีอะมาดี
นี
เอ้ยมาดีอะมาดีอู้อู้เอาเอาเขาเกี่ยวไว้ก่อนเกี่ยวเออมาดีเอ้ยขึ้นมาได้แล้วเว้ยขึ้นมาได้แล้วเว้ย
่เอาเท้าผีมาทางนี่
ไปเลยฮะไปเลยฮะ เฮ้ยมันมีมาได้ไงอะโคตรโหดอะอึ๊บ
เอ้ย
อึ๊บ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขาโอ้ย
นี่นี่เอาขาเกี่ยวเอาขาโอ๊ยหลวงหลวง เดินธรรมดาก็ได้ยากแล้วอยากจะขึ้นบันไดอีกโอ้ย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 
โอ้ยมันจะขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
โอ้ย โอ้ยไหนอ่ะโอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดีมาดีอ้า ร่วง
โอ้ยขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยทำไมเก่งจังอ่ะเฮ้ยรอประชานด้วยดิ
มั่ว สู้ๆฮะ
เออเออเออ
เป็นกำลังใจให้
เออเออ
เป็นกำลังใจด้วยการกวนฮะ
นี่ นี่นี่มาได้ฮะมาได้ฮะ
กวน
อันที่ปุ๊บโอ้ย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 
เอ้ย เอ้ยพ่อชายจะพิงมีดิ
เออไม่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 ได้พิงแค่
เอ้ย
ลำพังตัวเองก็ลำบากแล้วไม่อยากจะพิงใครแล้ว
เออเออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหยังจะมีขอนไม้เล็กๆเออโอ้ยเรือโอ้ยขึ้นไปได้ปะขึ้นไปได้ปะ
พันมีพันมียังไม่ได้ตกเลย
โอ้ยโอ้ยต้องเริ่มใหม่เลยเหรอเนี่ยโอ้โห น้ำตาจะไหล
พันมีไปไกลกว่าพ่อชายแล้วนะ
เอาโอ้โหล่วงข้างล่างเลย
ช่วยด้วย
เออมาดี
เออเออเออ
พักเหนื่อยกันนะพักเหนื่อยกันนะ เออเออเฮ้ยมันจับกันได้ปะมันจับกันได้ปะเอามามามาเดี๋ยวพ่อชานจับให้
เออเดินแทบจะลำบาก ไม่ได้ เออ
นี่นี่ยื่นมือยื่นเท้ามายื่นเท้ามายื่นอะไรมาก็ได้
ยืดเท้าอ่ะ
ยื่น เอายื่นไหนอึบอึบอึบมามามานี่นี่เอามือยื่นช่วยช่วยกัน เออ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 
เออ
เฮ้ยไปทีละคนอันนี้ไปทีละคนสะดุดขากันเองอะ เฮ้ยเราต้องตั้งใจอะตรงนี้ต้องตั้งใจ
เออ
เออ เออ
เอ
เอออย่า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 
อ โอ้
เออเออเออ
โหเย่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคนอนรอดีกว่าเออนอนรอท่านี้
เออเออ เออ เอ้ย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 
นอนรอในท่านี้แหละเออมีร้องว่าจะอยู่
เออเออ เออเออมาดิเออโอ้ยโอ้ยเอาทำไมเอาขาไปพาดอย่างนั้นพักเหรอพัก
ดีฮะ
เอ็นกาย
พัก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 
เอ็นกายพักกายา
พัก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  ขาขามันยังบอกเลยว่าพักอ่ะเออ
ขามันยังบอกพักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อน
เอ
เอาจะไปแล้วนะไปแล้วนะพระจันทร์ไปแล้วนะ
โอ้ยมีติดโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดโอ้ย
เอาเอาเอาติดอะไรติดอะไรเอาเอาเอาตัวอ่าน
โอ้ยตัว
เออเอาเอามามามาเออเออเออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตัวไหลตัวไหลโอ้ยตาย
เออเฮ้ยพระชันดันเดี๋ยวโทษโทษทีโทษทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้โหเริ่มใหม่ไม่
เอาดันทำไม เสียดายด้วย
เดี๋ยวแต่อ๋ออย่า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 
อันเนี้ย จ้า
อย่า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 อึบอึบอึบ
จ้า เรือ โอ้ยเท้าติดเท้าติดโอ้ย
ก้าว นี่เขาเรียกก้าวทีละก้าวอะก้าวทีละก้าว ก้าวทีละก้าวโครงการก้าวทีละก้าวอะ นี่อันนี้ไม่ใช่พี่ตูนก็วิ่งได้อะ อันนี้พี่ตูนพี่ตูนเดินลำบากแล้วโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยขาติดขาติด
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะต้องเกาะข้างบนเหรอเฮ้ยต้องเกาะข้างบนต้องเกาะข้างบนมันบอกให้เกาะข้างบนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาล่วงเหรอนี่นี่เกาะข้างบนมันบอกให้เกาะทางนี้
เกาะเกาะได้ไหมเกาะได้ไหม เท้าเท้าเกาะให้หน่อยเท้าเกาะให้หน่อย
นี่ไงฮะเกาะแล้วฮะ นี่เออเอออุ้ย
ว้าวโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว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 ตั้งสมาธิก่อนนะเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มใหม่กู
ไม่ โอ้ my god
ต้องเกาะต้องเกาะต้องเกาะเดี๋ยวนะอ่าต้องเกาะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วเย้ ได้แล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
เพื่อนเราแป๊บนึง
เอากดเออเออเออนี่เออเอาพาเพื่อนมาด้วยเอาเฮ้
เออ
ยเย่เย่อย่านะอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ
ล่วงแน่แหละ
อย่าล่วงนะล่วงนี่ไกลเลยนะไกลเลยนะ
ไป
เออเออโอ้ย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 เอาไปทีละคนไปทีละคนเออเราจะไม่แย่งกันนะเราจะไม่แย่งซีนกันนะ
ให้เพื่อนไปก่อน
เราจะไม่แย่งซีนกันนะโอ้ยโอ้ยเอาเฮ้ยมันหยิบกล่องออกได้ด้วยอ่ะเอาหยิบกล่องนั้นด้วยเหรอแล้วเพิ่งรู้ อ๋ออ๋อเออว่ะเออแล้วทำไมเราไม่หยิบกล่องออกปะโถนี่เราเดินมาผ่านอุปสรรคโดยที่แบบ
แบบไม่สนใจโลกอะ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นมีถ่ายไปอย่างนี้ก็ได้นี่ถ่าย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 
เออ เออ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 แล้วแล้วแต่เราแล้วแต่เรามันให้อิสระเราแล้ว
ต้อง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 เพราะฉะนั้นดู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 วิธีของมี
โอเคฮะ อึ๊บอึ๊บ
ดูวิธีของมี
อึ๊บ
ต้องต้องต้อง
โอเค มันบอกว่าลื่นมากคืออะไรอ่ะ
ต้อง เพราะฉะนั้นดูนี่ดูนี่ต้อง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 
อะ เฮ้ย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 
ดูวิธีของมี
อ๋อ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้บ้า โอ้โหไม่น่าเชื่อวิธีนั้นเลย แล้วไปซะเร็วเลยด้วยนะ
โอ้ย
แม่งโคตรลื่นอ่ะมันบอกว่าลื่นลื่นมากนะบอกแล้วมันบอกลื่นมาก
เกาะอันนี้ได้ไหมอ่ะ เออเชื่อเชื่อแหละว่าลื่น
อุ้ยทำไมเพื่อนมันยกกล่องออกได้โคตรเก่งเลย
ไม่รู้อะเล่นมาตั้งนานแล้วมั้ง
เอออุ้ย
เพราะฉะนั้นมีถลายไปอย่างนี้เลยมีลอยได้
เออเออ
เอ้ยผ่านแล้ว
ทำไมมันมีไปได้อ่ะ
เพราะฉันก็ลองแบบเออใช้ขาเดียว
เออเออ
ใช้ขาเดียว
คือปกติเดินก็ยากแล้วอะนะ
เออเดินก็ยากแล้วอ่ะ ไอ้เนี่ยมันต้องมา
อุปสรรคมันเยอะจัง เอ้ยอีนี่ต้องมีความตั้งใจมันต้องมีความตั้งใจความตั้งใจความตั้งใจ ตามจับความตั้งใจ ผ่านแล้วมามาตามมาตามมาเอ้าพนีไปไหนแล้วอ่ะเอ้า
กำลังเดินต่อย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 
มันมีอะไรตรงนั้นด้วยอ่ะ
อาจารย์ดูมันมีดูมันมีดูเลย
โอ้ยังจะมี item ให้เก็บอีกเหรอ
อาจารย์เดี๋ยว
ท้าทายฮะ
มันมีมันมีใช้ขาเดียวก็ได้นี่
ไหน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 
ว้าว
แต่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 
แล้วก็เกาะ
แต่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 โอ้โหเจ๋งอ่ะ
เออหนีได้แล้วเนี่ย
สุดยอดอ่ะยิมนาสติกอ่ะ
เออ
ยิมนาสติกลีลาเดี๋ยวนะเฮ้ยเขารู้สึกเหมือนมันใกล้ถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ
ใกล้ถึงเลย
ใกล้ถึงไงเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้อุ้ยมันมีเราโอ้โหต้องลงไปเก็บอ่ะด้วยความงกอ่ะด้วยความงกเอาจริงนะลงไปเก็บดีกว่า เอาล่วงเหรออุ้ยเดี๋ยวนะอ่ะงกฮะเรางกฮะ ความงกฮะ เห็น item ไม่ได้ฮะขอละกันโหนใหม่มาโหนใหม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมามา เพื่อ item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  เอ้ยได้ item แล้วเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะมาดีฮะมาดีฮะ
อะไรอ่ะ
ว่าแต่ว่าแต่ไอไอไอที่จะไปเนี่ยไปทางนี้ใช่ไหมใช่ใช่ไหมเดี๋ยวนะมันมีทางอื่นไหมเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้ข้างบนข้างบนหัวสลิง
อ๋ออ๋อมั่วนี่หว่าเดี๋ยวพ่อจ๋าเดินเฉยเลยมั่วเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไปยังยัง
เดี๋ยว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 
ได้แล้วนะเดี๋ยวขาเอาขาไปพิงไว้ทำไมเอาได้ยังได้ยังได้ยัง
ได้ได้ได้
ได้เราไปเลยไปแล้วนะ
อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ
โอเคเอาเอาถึงนี้แล้วอ่ะอุ้ยโอ้โหนี่สวรรค์เราอยู่ใกล้เอื้อมเองอ่ะถ้าใครจะให้เราเล่นต่อนะฮะเม้นบอกหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นต่อให้นะฮะให้จบนะฮะสนุกมากๆเลยฮะ
ถ้าใครอยากเล่นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะ
ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะวันนี้ต้องไปแล้วฮะสวัสดีฮะบ๊ายบายเย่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 ผมมือกันเย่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  ชานเกมเมอร์